สวัสดีค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังรายการสุขทุกศุกร์ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งสำหรับรายการที่นำความสุขมามอบให้กับทุกท่านทุกๆวันศุกร์ค่ะ ในตอนนี้ดิฉันได้กราบนิมนต์หลวงแม่ธัมมนันทามาเป็นแขกรับเชิญเหมือนเช่นเคยนะคะ กราบนมัสการหลวงแม่ค่ะ
ขอเจริญพรค่ะ
หลวงแม่คะลูกได้มีโอกาสอ่านหนังสือซึ่งเป็นหนังสือแปลนะคะ ชื่อกลยุทธ์สร้างความแตกต่างขั้นเทพ ส่วนหนึ่งของหนังสือเล่มนี้พูดถึงความเป็นผู้นำว่าผู้นำที่ดีเนี่ยควรจะมีลักษณะนิสัยอย่างไร เอ่อ คือมีความซื่อตรง แล้วก็มีความอ่อนน้อมถ่อมตน สุดท้ายคือมีความไม่เห็นแก่ตัว ซึ่งนับเป็นคุณความดีภายใน แต่ลูกเชื่อว่าไม่เฉพาะผู้นำอะ คนทั่วๆไปก็ควรจะมีคุณความดีภายในอย่างนี้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยประเด็นที่ลูกอยากจะ กราบเรียนหลวงแม่ช่วย ชี้แนะก็คือในเรื่องของความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ ว่าคุณสมบัติข้อนี้เนี่ยมันสำคัญกับเราอย่างไร ทำไมเราต้องมีคุณสมบัติข้อนี้ด้วยคะ
ค่ะสำหรับชาวพุทธเราทั่วๆไปนะคะความอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยมันเป็นหมายว่าเราได้ละวางตัวตน แล้วก็ message คำสอนคำสอนหลักของพุทธศาสนานะคะก็คือการสามารถที่จะก้าวข้ามความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน เพราะว่าตัวตนนี้เองที่เป็นที่มาของความทุกข์ทั้งปวง เพราะฉะนั้น รายการนี้พูดถึงสุขทุกศุกร์เนี่ยนะคะเป็นรายการที่จะสร้างความสุขนะถ้าหากเราไม่สามารถที่จะก้าวข้ามความยึดมั่นถือมั่นในตัวกูของกูไม่สามารถจะนำความสุขมาได้ค่ะ
คุณสมบัติข้อนี้เนี่ยนำสุขมาให้เราได้อย่างไรบ้างคะ อยากขอความกรุณาหลวงแม่ ยกตัวอย่างให้เราเห็นเป็นภาพอะฮะ
ความเป็นผู้นำนะคะความเป็นผู้นำเนี่ยเป้าหมายต้องชัดเจน มีความซื่อสัตย์ซื่อสัตย์ต่อตนและซื่อสัตย์ต่อเขาทั้งหลายที่เราจะนำเขานะคะและในขบวนการนั้นพื้นฐานคำสอนพื้นฐานของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือให้เราก้าวข้ามความยึดมั่นถือมั่นในตัวของเราเองไปให้ได้นะคะตอนที่หลวงแม่ เริ่มบวชเนี่ยสองปีแรกมีปัญหามาก เพราะว่าไม่สามารถจะสื่อความ ตัวเองนะ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่สามารถที่จะสื่อความกับคนอื่นๆในสังฆะได้ สองปีผ่านไปความทุกข์เยอะ ความทุกข์เยอะนะคะ ไปถึงจุดที่เราไม่มองคนอื่นละ เราย้อนกลับเข้ามามองที่ตัวเอง พบว่าที่เราพยายามทำเนี่ย ก็คือเราพยายามทำตามวิถีของเรา ตามความคิดของเรา ตามความพอใจของเรา ซึ่งมีตัวเราเป็นแกนกลางของการขับเคลื่อนนะคะ เราออกบวชเนี่ย เราไม่ได้ต้องการเพื่อที่จะบวชนะ เพราะว่าหลวงย่าได้ทำให้เห็นแล้วว่าถ้าจะบวชลำพังตัวเองเนี่ยนะคะ มันไม่สามารถจะสืบพระศาสนาได้ การบวช จะต้องมาพร้อมกับสังฆะ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการสังฆะ เราต้องละวางตัวเอง ละวางตัวเองนะคะ ให้ได้ กลับมาตั้งสติใหม่ว่าทำไมเราถึงพูดกันไม่รู้เรื่อง ก็พบว่าเราเนี่ยพูดจากระดับความรู้ประสบการณ์ชีวิตนะคะ ของเราเอง ซึ่งแน่นอนที่สุด คนที่อยู่ในสังฆะ จบปสี่มั่ง จบมสามมั่ง จบมหกมั่ง เราจะคาดหวังให้เขามีความเข้าใจในระดับของเรามันเป็นไปไม่ได้ เรากำลังคาดหวังในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ สิ่งที่จะทำได้ก็คือเราต้องลดเพดานบินลงมาในระดับที่ชาวบ้านเขาเดิน นั่นก็คือการละวางความยึดมั่นว่า ต้องวิธีของฉันเท่านั้นที่ถูกต้องนะคะ ลงมาฟังคนอื่นบ้างว่าทำไมคนอื่นเขาถึงคิดอย่างนั้น ทำไมคนอื่นเขาถึงทำอย่างนั้นนะคะ เมื่อลงมาในระดับของเขาของเขานะคะ เราจะเข้าใจว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราจะชี้นำเขาอย่างไร ให้เขาขยับ ขึ้นบันไดขึ้นบันไดมาให้ทันกับเรา อาจจะไม่ทันกับเราอย่างน้อยที่สุดในระดับที่เราพอที่จะพูดกันได้ เราพอที่จะทำความเข้าใจกันได้ เมื่อเกิดความเข้าใจขึ้น องค์กรขับเคลื่อนนะคะ จากและฟันเฟืองทั้งหลายมันขับเคลื่อนไปในทิศทางเดียวกัน มันก็มีความสุขค่ะ
ลูกฟังหลวงแม่อธิบายเมื่อกี้เนี่ยทำให้นึกไปถึงภาพที่หลวงแม่เคยสอนลูกบ่อยๆ ก็คือให้ทำตัวเหมือนรวงข้าวที่ข้าวเต็มรวงค่ะ ตรงนี้ลูกอยากจะขอโอกาสหลวงแม่ได้เล่าให้ท่านผู้ชมทางบ้านฟังนิดนึงอะค่ะว่าคำสอนนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง
ค่ะ อันนี้มันมาจากหนังสือปรัชญาจากภาพนะคะ ย้อนไปพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ ห้า คุณโยมหลายคนเกิดหรือยังนะคะ ขอแซวเล็กๆค่ะ รวงข้าวเนี่ยไปสังเกตดูรวงข้าว รวงข้าวที่ชาวนาผู้เก็บเกี่ยวข้าวจะพึงพอใจก็คือรวงข้าวเต็มๆ เมื่อรวงข้าวเต็มๆนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นมองธรรมชาติค่ะ รวงข้าวนั้นน่ะจะอ่อนน้อมค้อมตัวเองลงมามาก แต่ถ้ารวงข้าวไหนมีเมล็ดติดอยู่สัก สองสาม เมล็ด มันจะแข็งทื่อชี้โดเดนะคะ เราจะมีประโยชน์ต่อผู้คนได้ก็ต่อเมื่อรวงข้าวนั้นมีเมล็ดข้าวเต็ม เมล็ดข้าวเต็มเท่าไหร่ รวงข้าวยิ่งอ่อนค้อมลงมามากเท่านั้น เห็นรวงข้าว เห็นธรรมะ เห็นธรรมชาติของรวงข้าว เห็นธรรมะที่เราจะน้อมนำกลับเข้ามาสู่ตัวเราเองค่ะ ว่าถ้าหากว่าเรายังแข็งโดเดนะคะ เรายังแข็งโดเดเข้าไปที่ไหนเนี่ยคอแข็งนึกว่าใหญ่เหลือเกินเนี่ยนะคะ ไม่มีทางที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จได้ ทั้งความสำเร็จภายในและภายนอก ความสำเร็จต้องออกมาจากความสำเร็จภายในนะคะ ที่เราสามารถที่จะอ่อนน้อมค้อมตัวเองลงมา ค้อมตัวเองลงมาเนี่ย มันมาจากคุณภาพของใจที่นุ่ม ในปรัชญาจีนสอนไปอีกข้อหนึ่งค่ะ ความนุ่มคือชีวิต ความแข็งคือความตาย เราจะเห็นภาพทันทีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นให้เรามีความอ่อนน้อมเหมือนกับรวงข้าวที่มีเมล็ดเต็มค่ะ
โอ้เป็นคำสอนที่ลึกซึ้งแล้วก็ง่ายเห็นภาพน้อมใจตามได้เลยค่ะหลวงแม่ ลูกได้ข้อสรุปจากที่หลวงแม่สอนเมื่อกี้สำหรับตัวเองอะนะคะ ได้ข้อสรุปอย่างนี้ว่า เมื่อภายในใจเรารู้ดีว่าเราได้อ่อนน้อมถ่อมตน และเราได้ทำประโยชน์อะไรให้กับใครไปบ้างเนี่ย ภายในมันเต็มอะค่ะหลวงแม่ มันรู้สึกเต็มเหมือนกับรวงข้าวที่เต็มรวง ก็สามารถที่จะนำสุขมาให้เราได้เสมอในทุกๆวัน เอ่อท้ายนี้หลวงแม่มีข้อคิดอะไรอยากจะฝากไปถึงน้องๆที่อยู่ในวัยทำงานไหมคะว่า ความอ่อนน้อมถ่อมตน คุณสมบัติเนี้ยมันจะช่วยให้เรามีความสุขและมีความก้าวหน้าในการทำงานได้อย่างไร
ความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ บางทีก็จะมีการพิสูจน์นะคะ โดยการที่ ผู้จัดการซึ่งเขาจะเป็นคนสัมภาษณ์เราเนี่ยนะคะ เขาจะสร้างอุปสรรคเอาไว้ ที่หน้าห้องที่เราจะเข้าไปสัมภาษณ์เนี่ย แล้วเขาจะดูว่าเรามีความรับผิดชอบ เรามีความอ่อนน้อมถ่อมตนมากน้อยแค่ไหนนะคะ อาจจะสร้างอุปสรรคอย่างเช่นอะไรเปรอะเปื้อนอยู่ที่ที่พื้นเป็นต้นนะคะ เราจัดการยังไงกับความเปรอะเปื้อนนั้นนะคะ เราจะโมโหฉุนเฉียวหงุดหงิด หรือว่าเราจะ ช่วย ช่วยคนรับใช้ที่กำลังถูบ้าน เพราะว่ามันมีเหตุการณ์ฉุกเฉินนะคะ จะต้องเช็ดพื้นขณะนั้น เรามีท่าทียังไงกับอุปสรรคที่เราเห็นค่ะ อันนี้แสดงถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนของตัวเราเอง ผู้จัดการนั่งมองอยู่จากห้องกระจกจากข้างในที่เห็นเห็นแต่เฉพาะข้างในออกมานะคะ แต่เราจะไม่เห็นเขา อันนี้ก็เป็นวิธีการทดสอบว่า บริษัทบางบริษัทนะคะจะให้ความสำคัญมาก ถ้าหากว่าเราไม่รู้จักความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ เราจะขึ้นไปนั่งอยู่ สมมุติว่าบันไดขั้นสามแต่เราเหยียบหัวคนที่นั่งข้างล่างขั้นห้าขั้นสี่ขึ้นมาเนี่ยนะคะ ไม่สามารถจะทำให้องค์กรเนี่ยขับเคลื่อนไปได้อย่างมีความสุขค่ะ เพราะฉะนั้นความสุขที่แท้จริงมาจากตัวเราเองนะคะ เราจะต้องปูพื้นฐาน เรียกว่าถ้าเรามีความอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ว่าเราจะเข้าไปในองค์กรใดสำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ
กราบขอบพระคุณหลวงแม่อย่างยิ่งนะคะ สิ่งที่หลวงแม่ชี้แนะแนวทางวันนี้เนี่ยเป็น แนวทางในการดำเนินชีวิตที่ดีมากๆให้กับพวกเรา ให้มีชีวิตที่เต็มอย่างรวงข้าว ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน กราบขอบพระคุณหลวงแม่เป็นอย่างสูงนะคะ กราบนมัสการค่ะ